ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอน หลวงปู่สวง มอบของขวัญที่มีชีวิต หลวงปู่สวงสร้างปาฏิหาริย์ให้กับหนุ่มกัมพูชา หลวงปู่สวง อมตะมหาฤาษีดาบส นักพรตพันปี เป็นเสมือนพระผู้วิเศษที่เป็นเนื้อนาบุญ สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะชนชาติไหน เชื้อชาติไหน อยู่ที่ไหน หลวงปู่ไปช่วยเหลือหมด สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่สวงยึดมั่นถือมั่นมาก นั่นคือสัจจะ ทุกคนที่เป็นลูกหลานของหลวงปู่จะทราบกันดี ดังเช่นหนุ่มน้อยจากกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทย และแม่บุญธรรม ได้ให้ล็อกเก็ตหลวงปู่สวง ด้านหลังเป็นรูปอาจารย์สมมักกัวพิสมัย แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับล็อกเก็ต เพียงแค่ใส่ขึ้นคอเท่านั้น จวบจนกระทั่งภรรยาคลอดบุตร เมื่อเด็กคลอดออกมา มีอาการผิดปกติ คือมีหัวโตผิดปกติ ภาพที่เห็นลูกในตอนนั้น มันบอกอะไรไม่ถูก ทั้งเขาและภรรยา มีความทุกข์ปานจะขาดใจ ที่ได้เห็นลูกชายที่คลอดออกมา มีอาการศีรษะโตผิดปกติ จนเกือบจะโตกว่าลำตัว ในตอนนั้นเขาและภรรยา ต้องทนทุกข์ทรมานจิตใจเป็นอย่างมาก ด้วยความที่สงสารลูก พยายามทำทุกหนทางเพื่อจะช่วยลูกน้อยที่เปรียบดังแก้วตาดวงใจ ทั้งคู่ร้องไห้ จนไม่มีน้ำตาจะไหล จนกระทั่งวันหนึ่ง สิ่งที่ผุดขึ้นมาในใจของเขานั่นก็คือ ล็อกเก็ตหลวงปู่สวง ที่เขาห้อยคอมาเกือบสิบปี เรามาฟังหนุ่มน้อยต่างถิ่นคนนี้เล่ากันเลยครับว่า เขาจะช่วยลูกชายได้อย่างไร แล้วหลวงปู่สวง จะให้ความเมตตาช่วยเหลือลูกเขาได้หรือไม่ ตอนชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรนะ
ผมชื่อภูครับ
ภู
เป็นครับผม
เป็นคนกัมพูชา
ครับผม
เออแล้วมาอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทยนี่นานหรือยัง
ผมมาอยู่ประเทศไทยประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้สิบกว่าปีแล้วเหรอพูดไทยคล่องชัดเลยนะ แล้วตอนแรกที่มานี่มายังไงอ่ะ
ผมใช่ไหมครับ
เออ
ตอนแรกก็มาครับพี่ชายแล้วก็พี่ชายเขาแบบ ตอนนั้นยังเด็กอยู่อายุประมาณสิบสิบสี่สิบห้ามั้งตอนนั้นนะ
เหรอ
แล้ว
มาทำอะไร
พี่ชายก็แบบ ก็ตอนแรกมามามาขายของเก่าครับ
เหรอ
มามาร้านขายของเก่าครับ
ขายของเก่าพวกอะไรอ่ะ
ก็พวกไอ้พวกเศษขวดไอ้นี่ครับ แล้วก็พวกพวกพลาสติกไอ้นี้
อ๋อ
ครับครับผม
อืม
แต่ตอนนี้ตอนนี้ขายเสื้อผ้าที่ที่ประตูน้ำครับ
อืม
ครับ อันดับแรกก็ก็ขอสวัสดีอาจารย์ แล้วก็ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุก ทุกทุกคนนะครับ
อืมจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม
อยู่ที่กัมพูชานี่รู้จักหลวงปู่สวงนะหรือยัง
ยังครับ ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักหลวงปู่เลย
เหรอ
ครับผม
อืมมารู้จักหลวงปู่ในประเทศไทยนี่เหรอ
ครับครับผมพอดีผมผมผมมีแม่บุญธรรมเป็นเป็นคนไทยครับ
เออ อ๋อมีแม่บุญธรรมเป็นคนไทย
แล้วทานทานก็ให้ไอเรียนหลวงปู่สวงผมองค์หนึ่งไอ้ล็อกเก็ตครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วแกก็บอกว่า นี่หลวงปู่สวงให้เป็นคนบ้านหนูนะแล้วแล้วก็หนู
อืม
หนูเราเอาไปหนูก็เออไอไอบูชาไอทานเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวทานจะช่วยหนูได้นะผมผมก็เลยแบบ
เหรอ
เอามาแฝนในคอเลยครับ
อืม
แต่ช่วงนั้นผมก็อันนี้ผมพูดความจริงนะคือแบบ ช่วงนั้นผมก็แฟนอะแต่ว่ายังแบบยังแบบ
ไม่ค่อย
ยังไม่ไม่
ไม่ค่อยนับถือเรื่องศรัทธาเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็ก็ก็นับถือแต่ว่ายังยังไม่เหมือนตอนนี้ครับ แต่ตอนนี้ปฏิปฏิหารหลวงปู่ทำให้ผมเห็นหลายอย่างมากเลยครับ
เออ เอ่ออภินิหารของหลวงปู่ที่เราเห็นเลยแล้วก็เราอืมแบบว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปแล้วเช่นอะไรบ้าง
ก็ไอ้ที่แบบปฏิหารหลวงปู่นี่คือแบบลูกของผมครับ
อ๋อลูกเหรอ
ครับครับผม
อืมลูกทำไมเหรอ
ลูกลูกของผมตอนแรกผมไปฝากไอ้แฟนผมเขาเขาท้องใช่ไหมครับแล้วแล้วก็ไปฝากท้องอยู่ไอ้อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วก็ เวลาอัลตราซาวด์ปุ๊บอัลตราซาวด์ตอนแรกหมอเขาก็บอกว่า
อืม
ลูกปกติดีแข็งแรงดีครับ
อืม
ไอ้ประมาณห้าเดือนมั้งเขาเขาอัลตราซาวด์ไอ้ไอ้ไอ้แฟนผมครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็มา เก้าเดือนเนี่ยไอ้แบบใกล้จะคลอดเลยแบบพรุ่งนี้ไอ้ถึงไอ้ถึงกำหนดนะครับ
อืม
เขาก็อัลตราซาวด์อีกรอบหนึ่งเขาก็บอกว่า
อืม
ลูกผมอะน้ำน้ำค้างในสมองคือแบบ คือห้าสิบห้าสิบครับ
เหรอ
ครับครับผม
อืม
ไอ้ช่วงช่วงนั้นนะผมคิดอะไรไม่ออกเลย
เหรอ
ครับครับผม
อืมแล้วพอคลอดออกมาแล้วเป็นไง
คลอดออกมาเนี่ยโอ้โห ร้องก็ร้องไม่ออกเลยครับ
เหรอ
ตกใจมากเลยครับผม ผมก็เลยแบบ
ลูกเป็นยังไงบ้างที่ว่าเห็นแล้ว
ก็ไอเด็กเด็กหัวโตนะไอหมอเขาบอกว่าน้ำขังในสมองครับ
อ๋อลูกผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายครับ
ลูกผู้ชายออกออกออกมาหัวโตแล้วหมอก็บอกว่าน้ำน้ำมันคั่งในสมอง
ใช่ครับ แล้วเขาก็บอกว่าตายเป็นก็ห้าสิบห้าสิบครับ
เหรอ
ครับผมแล้วก็มีเรื่องนึงอะหมอหมอเขาแบบเขาเคยดูเด็กมาเยอะเนาะมาหลายคนเนาะ
อืม อืม
เขาก็บอกว่า เด็กน้ำค้างในสมองเนี้ยคือต่อให้รักษาหายแล้วอะคือแบบส่วนมากเลยร้อยคนนั้นมีแค่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือต้องนอนอยู่อยู่บนเตียงครับ
อ๋อเป็นเจ้าชายนิทราไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับประมาณนี้เพราะว่าหมอเขาดูมาเด็กหลายคนเขาบอกแบบนี้
อืม อืม
เขาบอกว่าไอ้ผมทำใจครับ
แล้วตอนนั้นเราในใจเราคิดยังไง
ในใจผมผมก็ บนถึงหลวงปู่สวงเลยบอกว่า
อ๋อ
ไอ้เกิด ปาฏิหาริย์หลวงปู่มีจริง
อืม
เดี๋ยวเขาเขาให้ลูกผมเจอหมอเก่งๆแล้วก็ให้ลูกผมมากลับมาปกติ
อืม
เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะพาลูกผมไปไปไปหาหลวงปู่ที่ศรีสะเกษนะครับ
อืม
ไอ้วัดไทยอะไรนะไพรพัฒนา
วัด วัดไพรพัฒนา
ใช่ครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปเลยแต่ว่าผมไปแน่ครับ
อืม เหรอ เออ
ครับผมผมบอก
นี่
ผมก็
นานหรือยังนานหรือยัง
ก็ปีที่แล้วครับไอ้วันที่วัน
อืม
ตอนลูกผมคลอดในวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด หกหกสี่ครับ
อ๋อ ยี่สิบห้าพฤศจิกายน อ๋อนี่ก็ประมาณสองสองสามเดือนใช่ไหม
มันไม่ใช่ขวบไป ปีกว่าเลยครับ
อ๋อปีกว่าแล้วเหรอ
ครับครับผม
อ๋อ อ๋อพฤศจิกาปีก่อนนู้นน่ะเหรอ
ผม ใช่ใช่ครับแต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ลูกผมก็ขวบกับสองเดือนเลยครับ
โอ้โห อ๋อแล้ว
ครับผม
จากที่หัวโตแล้วเป็นยังไงอ่ะ
ก็ตอนนี้ลูกผมก็กลับมาปกติเลยครับ
เฮ้ยใช้เวลานานแค่ไหนอะจากที่หัวโตโตนั่นน่ะ
ประมาณ สามสี่เดือนแรกยังยังโตอยู่แต่ว่าห้าหกเดือนมาห้าหกเดือนมานี่คือแบบน้องเริ่มปกติเลยเลย
อืมอืมอืม เออ เออ
แล้วก็เริ่มพูดรู้เริ่มพูดพูดรู้รู้เรื่องแล้วก็เก่งอันนี้ผมไม่ได้อวดลูกผมผมไม่ได้อวดลูกลูกตัวเองนะคือแบบเก่งกว่าเด็กปกติเลย
เหรอ เออเออ เหรอ
คือแบบเวลาเวลาสอนอะไรเขาก็จำง่ายแบบครั้งสองครั้งเขาก็จับเขาก็จำละ
อืม
ครับแล้วก็ไอ้แบบความเจ็บป่วยเขาก็ไม่ค่อยมีนะ
อืม
นานๆทีหนึ่งตั้งแต่ผมเลี้ยงมานี่เขาโรงพยาบาลแค่สองรอบเองแต่ไอ้ไอ้หัวเขาหมอเขานัดตลอดเลยตั้ง ตั้งแต่ไอ้ตั้งแต่ลูกผมคลอดมาก็เดือนละครั้งมาก่อนเลยนะครับเขาเขาดูสมองแล้วก็ตรวจ หูตรวจตาแบบเพราะว่าเด็กเด็ก
อืม
เหมือนลูกผมเนี่ยคือส่วนมากเขาจะแบบมองไม่เห็นบ้างแล้วก็บางเด็กก็แบบฟังไม่ได้ยินบ้างแต่ลูกผมนี่ดีทุกอย่างเลยครับ
อืมอืม อืม ทำงานปกติทุกอย่างหูตาคอจมูกอืม
ครับผมที่เมื่อวานนี่ผมส่งผมส่งให้อาจารย์ดูครับ
เออเออจ้าจ้า
อาจารย์ก็เห็นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วอืม
ครับครับผม
แล้วตอนนี้ตอนนี้เขาแข็งแรงดีตอนนี้ก็เริ่มพูดได้แล้วพูดได้นะ
ตอนนี้พูดยังไม่ได้ครับผมเนี่ยเดี๋ยวรอให้ลูกเดินได้พูดได้เดี๋ยวผมจะไปหาหลวงปู่ผมไปแน่นอนครับ
เหรอ อืม ต้องพยายามบอกหลวงปู่ด้วยนะบอกหลวงปู่ด้วยนะว่าตอนนี้มันเป็นเพราะอะไรยังไงยังไงเราเราไม่ได้ลืมนะ
ครับครับผม
เพราะว่าเราสัจจะที่เราพูดกับหลวงปู่เอาไว้เนี่ยเราจะผิดไม่ได้เลย
ครับ ครับผม
เราต้องพยายามบอกปู่ไว้เรื่อยๆเออปู่ไม่ลืมนะอะไรเงี้ยอืม
ครับครับผมมีเนี่ยผมขอตัดนิดหนึ่งครับมีมีช่วงหนึ่งอะตอนตอนไอ้วันเกิดน้องอะน้องขวบนึงพอดีครับ
อืม อืม
ผมฝันแบบเหมือนแบบผมผมฝันฝันเห็นว่าหลวงปู่บอกว่าไอ้พาลูกไปหาแล้วนะเกิดไม่งั้นจะไม่คุ้มครองแล้วเช้ามาผมไปบอกแม่แม่บุญธรรมแม่บุญธรรมบอกก็บอกว่าใครใส่บาตรแล้วก็บอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ตอนนี้ให้ไปยังไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโควิดแล้วก็ผมก็เพิ่งฉีดยาได้เข็มเดียวครับ
อืม อืม
ผมกลัวเขาไม่ให้เขาแต่ว่า
อืม
ผมว่าผมไปแน่นอนครับเพราะว่าผมพูดแล้วผมผมไม่ไม่ลืมสัจจะครับ
อืม เนี่ยคือสัจจะที่ให้ไว้กับปู่เนี่ยปู่ยังดีนะมาในนิมิตมาในฝันมาบอก
ครับผม
แต่เราก็ไม่เคยลืมใช่ไหม
ผมไม่ลืมครับเนี่ยทุกทุกวันทุกวันเนี่ยผมก็ถวายน้ำหลวงปู่ทุกเช้าแล้วก็วันพระผมก็แบบอธิษฐานถึงหลวงปู่ว่าเออผมขอถวายไอ้ผลไม้น้ำแล้วก็
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ถึงหลวงปู่สวงแล้วก็ ขอให้แบบไปถึงหลวงปู่สวงเลยผมผมก็บอกทุกทุกนี่เลยทุกวันพระเลย
อืม
แต่น้ำเนี่ยผมผมถวายทุกวันเลยตอนเช้าผมจะเมื่อก่อนเนี่ยผมไอ้ผมยังไม่เป็นในคาถาหลวงปู่แต่ตอนนี้แม่บุญธรรมผมให้มาผมก็เป็นละ
อืมอืม เหรอไหนลองไหนลองท่องให้ฟังด้วยอ่ะ
เนี่ยโมโปทิสโต มหาคุโนมเหติโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธินิลาโภนิรันตรัง ทังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองสวงสัมปันโนอิติปิโสเนี่ยโมพุทธายะ
อืม
อิโสวาสติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุแต่ไม่รู้ว่าผิดนี่นะไม่รู้ว่าผิดถูกไหมว่าผมก็
<laughs> ได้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 
ครับผม
อืม
ครับครับผม
ปู่ปู่ก็รับรู้แล้ว อืม
ครับผม
อ๋อมันก็ปาฏิหาริย์มากเลยนะ
ปฏิหาร ผมก็ ผมก็เลือเชื่อเลย คือแบบบางคนเนี่ยเคยเคยเห็นผม ก็เห็นแบบลูกผมแบบตอนตอนเด็กนี่มันตัวโตมากแล้วกลับมามาเห็นอีกที่หนึ่งแบบปกติเขาก็บอกว่าโอ้แต่บางคนเขาก็บอกว่าหมอเก่งแต่แต่สำหรับตัวผมผมบอกว่าเกิดผมไม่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 ยังไม่รู้จักหลวงปู่สวงลูกผมไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะว่าหลวงปู่ก็แบบคงแบบหายไปหาแบบหมอเขาเก่งครับ
อืม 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 อืม
แล้วก็ไปปฏิหารหลวงปู่ด้วยแบบมาดูมามาคุ้มครองลูกผมครับ
อันนี้ก็ถือว่าสบายใจได้แล้วเพราะว่าเราได้ได้ประกาศทาง
ครับผม
YouTube เนี่ยเขาก็รับรับรู้ไปทั่วโลกแล้วอะว่าเออเราไม่ลืมปู่ก็ต้องรู้แล้วว่าเออเราไม่ลืมถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่
ครับผม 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 ครับ
อะไรอะไรมันดีขึ้นทุกอย่างและเดินทางได้เราก็ต้องไปนะ
ครับ ครับครับผมผมผมไม่ลืมผมไปแน่นอนแต่ว่าตอนนี้อันดับหนึ่งก็คือแบบโควิดอันดับที่สองนี่คือแบบผมแบบผมฉีดยาได้เข็มเดียวผมกลัวไปแล้วเขาไม่ให้เข้าครับ
อืม เออ
เดี๋ยวนะประมาณอีกสามสี่วันเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปฉีดยาอีกเข็มหนึ่งเดี๋ยวก็ผมจะหาโอกาสไปไปแน่นอนครับแต่ตอนนี้เขาเขายังเปิดอยู่ใช่ไหมครับ
เออ อืม ตอนนี้เปิดเปิดแต่ว่าตอนช่วงนี้รู้สึกว่าศรีสะเกษนี่จะติดติดกันเยอะเลยนะ
อ๋อ
ตอนนี้ตอนนี้เราก็ชะลอก่อนได้อย่าพึ่งอะไรลองดูลาด
อ๋อครับ ครับครับผม
ดูลาดเราก่อนดูลู่ทางก่อน นะ
ครับผม
เออปู่ปู่เข้าใจปู่เข้าใจอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพราะว่าไอ้ตอนนี้มันการระบาดของมันนะมันรู้สึกว่าศรีสะเกษนี่จะ
ครับ
ติดกันเยอะติดกันเยอะเลย
ครับครับผมแต่แต่หลวงปู่สวงนี่
เออ
ผมว่าเออหลวงปู่ช่วยได้จริงครับ
อืม
คือหลวงปู่ว่าเมตเมตเมตตาครับแล้วยิ่งผมอะผมก็เป็นคนกัมพูชาใช่ไหมก็
อืมอืมอืม
ก็ก็แบบ เหมือนลูกหลานของแกเลยแต่ว่าแต่เหมือนลูกหลานลูกลูกหลานของท่านนะครับ
อืม นี่คือปาฏิหาริย์ ที่หลวงปู่สวงประทานของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิต ให้กับหนุ่มน้อยชาวกัมพูชา เป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดกว่าเด็กธรรมดาทั่วไป แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองสามีภรรยาไม่ลืมก็คือ การพาของขวัญที่มีชีวิตตัวน้อยๆ ที่หลวงปู่ได้มอบให้ ไปกราบหลวงปู่เพื่อขอพร อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ